วันนี้มาแอบดูนะครับ มาแอบดูช่างอูนะครับ
นะคะความยาวอยู่ระหว่าง8
ทำ TikTok
นิ้วนะคะ
แอบทำ TikTok นะ
อันนี้เราก็ม้วนนะคะ ก็จะได้ลอนเด้งๆแบบนี้เลย
ยังเสียงเข้าไปในกระเป๋าไม่ได้
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับช่างอุ นะครับทำ TikTok อยู่นะครับทำ TikTok อยู่คนเดียว ก็หัวเราะครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นทรงฟาร่านะคะ ความยาวอยู่ระหว่าง 8 นิ้วนะคะ มีความฟุยนะคะ อันนี้เราก็ม้วนนะคะ ก็จะได้ลอนเด้งๆแบบนี้เลย
ดูครับ
เข้าไปกดติดตามนะช่องสุภาพรซาลอนนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ใน TikTok นะคะ เข้าไปกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ช่างอูนะครับก็กำลังฝึกทำ TikTok นะ ส่วนอาจารย์สมศักดิ์โมครัตน์นะครับช่างตัดผมบ้านนอกนะครับใส่เสื้อดำนะ ไม่ใช่ ถังแก๊สมัดเสื้อดำหรือเสื้อดำมัดถังแก๊สนะ อาจารย์ไปตัดเล็บผมมาใช่ไหมวันนี้ เอาเล่าให้ฟังมั่งเป็นยังไงอาการปวด
โอ้ยเนาะ
เขาไม่ได้ตั้งตัวนะเขาบอกว่าบ่นนะว่า อาจารย์ใหญ่ก็ไม่ได้ตั้งตัว อ่ะไม่ได้ตั้งตัวก็ไม่ต้องถ่าย นะครับเดี๋ยวไปดูช่างตู่อยู่นู่นเป็นได้ข่าวว่าไปเรียน TikTok มา ขอสัมภาษณ์หน่อย อุ้ย
เฮ้ย
เป็นไง TikTok
ก็
ได้ความรู้ไหมวัน
โอเคนะคะ
โอเคยังไงนะโอเคนะคะ
ก็ได้ เขาก็ได้ความรู้แบบระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้
เขาปล่อยวิชาหรือเปล่า
ย ก็เราไปเราก็ต้องไปเสริมทักษะของเราอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกดิเขามีคนเตือนได้บอกช่อง
เออ
YouTube ตัวเองแล้วก็บอกช่อง TikTok ดิ
โอ้ย
ไปทำ TikTok มา ทำเพื่ออะไร TikTok
นะ TikTok ทำก็ทำเพื่อ หลายอย่างหนึ่งบันเท
สร้างตัวติน
งสร้างตัวตนของตัวเอง
อยากมีรายได้
อ่า
และอะไรอีก
ก็
อยากมีบ้านมีรถ
ทุกคนอยากมีทั้งหมดอะความใฝ่ฝันของทุกคน
อยากมีผู้ชายเป็นของตัวเอง
ไม่อยากมีอันนี้ไม่อยากมียิ่งถ้าผู้ชายงี่เง่านี่ไปให้ไกลๆเลย
ผมไม่อยากมีไม่อยากมี โอเค
อืม
แล้วอยากมีอะไรอีก
นะ ก็ หลักๆก็คืออยากมีให้ตัวเองแบบว่าเออคลายเครียดสุขภาพแข็งแรงพ่อแม่มีความสุข
เห็นคุณไปตามแต่ลุงแมวลุงแมวอะไรของคุณตอนนี้ลุงแมวคืนรถแล้ว
<laughs> ลูกว่าอย่ามายุ่งกับเขา
<laughs> ทำไม
อืม
ตั้งตู่เนี่ยชอบไปดูลุงแมวนะลุงแมวเดินหาป้าอะไรนะ ชื่ออะไร ชอบให้กำลังใจลุงแมวนะชอบพูดให้ลุงให้ช่างใหญ่ฟังนะลุงแมวเดินถึงนั่นถึงนี่แล้ว ตื่นเต้นเร้าใจติดตาม TikTok ลุงแมวอยู่ใช่ไหม ถ้าก็ให้กำลังใจลุงแมวลุงปานะครับให้กำลังใจนะครับทุกคนนะ ที่ สู้ชีวิตนะ เอาช่างใหญ่ก็สู้ชีวิตในแนวทางของช่างใหญ่นะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนอัปเดตสถานการณ์ให้ดูนะ สวัสดีครับบ๊ายบาย